เมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วพี่แอนก้าวเข้าสู่อาชีพนี้โดยการมองหาประกันสุขภาพให้กับลูกสาว ซึ่งลูกสาวพี่แอนนะคะประสบอุบัติเหตุ แล้วพี่แอนไปโรงพยาบาลรัฐบาล ใช้เวลารอตั้ง สาม ชั่วโมงเลยนะคะ ลูกยังไม่ได้ตรวจ จนทำให้พี่แอนตัดสินใจย้ายโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลเอกชน พอเราไปโรงพยาบาลเอกชนแล้วอ่ะการบริการการดูแลทุกอย่างอ่ะ รวดเร็วทันใจมากๆเลยค่ะทำให้เราไม่ต้องรอนานนะตั้งแต่บัดนั้นมาทำให้พี่แอนนะคะมองหาประกันสุขภาพ เริ่มจาก มีตัวแทนมาแนะนำนะคะของเมืองไทยประกันชีวิต แล้วหลังจากนั้นตัวแทนที่ดูแลพี่แอนนะคะชวนพี่แอนเข้าสู่อาชีพนี้โดยการถามว่าสนใจที่อยากมีรายได้เสริมเพิ่มมากไหมคะพี่แอนก็ตัดสินใจทันทีเดือนแรกที่พี่แอนก้าวเข้าสู่อาชีพนี้ทำให้พี่แอนรู้สึกว่าเป็นอาชีพที่ตอบโจทย์และทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พี่แอนมีรายได้นะคะ เริ่มตั้งแต่หกหลักจนถึงเจ็ดหลัก พร้อมทั้งยังมี อิสระทางการเวลาได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ ได้ดูแลครอบครัวเพิ่มมากขึ้น มีเวลาให้กับครอบครัวมากเพิ่มมากขึ้น ทำให้พี่แอนรู้สึกว่า มันเป็นอาชีพที่เหมาะกับเรามากๆจริงๆ พี่แอนขอเชิญชวนพวกเราทุกคนมาร่วมทีมกับพี่แอนนะคะ พี่แอนเป็นประธานเวลคับมีระบบสร้างรายได้ให้กับพวกเราได้เติบโตในอาชีพ ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงมาร่วมงานกับพี่แอนนะคะ